สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอให้ร่ำรวยครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ ที่นี่ครับคือโรงเรียนอนุบาลที่ผมเคยเรียน โรงเรียนประถมที่ผมเคยเรียนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่ออดีต นี่คือโรงเรียนประจำอำเภอของผมนะครับ โรงเรียนที่ผมเคยร่ำเรียนนะครับ จนได้มาเป็นจอนนี่มือปราบทุกวันนี้นะฮะ
อุ๊ยพาขวัญ
เกือบแล้ว
อุ๊ย
นะฮะ
คือบ่จักหลบรถลูก
มีแต่ลูกศิษย์นะครับ ลูกๆนะฮะ และสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะฮะ และผมก็เคยได้เอาสิ่งดีๆมาให้ลูกๆและหลานน้องๆรุ่นปัจจุบันลูกๆรุ่นปัจจุบันไม่ว่าจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาให้เขาได้เรียนพิเศษกันเอาอุปกรณ์ เครื่องเขียนการเรียนมามอบให้นะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเติมเต็มนะครับมาดูครับวันนี้คุณแม่ผม แต่ก่อนแม่ สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ นี่คุณแม่คุณพ่อผมนะครับแต่ก่อนท่านมาส่งผมที่โรงเรียนนี้ทุกวันนี้ท่านมารับหลานนะฮะแผ่นดินสวัสดีนะครับลูกสวัสดีครับพี่พระขวัญสวัสดีกล้องเลยลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะตอนเย็นปู่กับย่าจะมารับหลานสมัยก่อนปู่กับย่านี่ครับแม่ผมคุณแม่คุณพ่อนะครับ แต่ก่อน พ่อกับแม่จะมาส่งผมมารับผมที่โรงเรียนแต่วันทุกวันนี้ปู่กับย่ามารับหลานเว้ยไปกลับมาลูกเดี๋ยวพ่อพาพาปู่พาย่าไปกินชาบูปลาแผ่นดิน อ่าบ๊ายบายเพื่อนหน่อยบ๊ายบายเพื่อนหน่อยโอ้ เอฟ ซี เยอะเลย เอฟ ซี จอนนี่มือปราบรุ่นจิ๋วเยอะเลย <laughs> มายืนดูจอนนี่เยอะเลยนะครับ เอ่อสวัสดีไปยังคุณครูทุกๆท่านของโรงเรียนแห่งนี้นะครับและสวัสดีลูกหลานสวัสดีครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปถ่ายรูปมา อ่า ได้ออกนี่นี่ออกคลิปรอดูนะรอดูในคลิปเลยเออรอดูในคลิปไหน ไปรอดูในคลิปนะไปรอดูในคลิปนะเออสวัสดีลูกๆเลยใครอยากออกคลิปใครอยากออกคลิปเออ เออสวัสดีเลยเดี๋ยวเก่งมากลูกโอ้เก่งมาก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  โอ้เก่งมากเออสุดยอดเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวจิ๋วนุ่น เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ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 โอ้มีแต่ เอฟ ซี ตัวจิ๋วเลย โอ้เยอะแยะเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปใช่ไหมลูก อ่า โอเคครับสวัสดีครับลูกสวัสดีจ้าโอ้มีแต่คนสวยๆหล่อๆเก่งๆนะครับเดี๋ยวกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวกลับก่อน เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะอ่ะครับนี่คือบรรยากาศเลิกเรียนนะครับแต่ก่อนเคยเรียนอยู่ที่นี่ นี่ครับย้อนกลับมาทุกวันนี้มารับลูกปู่กับย่าก็มารับหลานด้วยนะครับบรรยากาศอบอุ่นครับขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีครับสวัสดีครับ